That's where I'll see your face and have you with me in my heart. Oh, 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 oh.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเมาท์มอยเรื่องประมาณครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับผิวหน้าบ้าง แล้วก็จะบอกว่าพื้นฐานเราเป็นคนที่ผิวผสมนะคะ มีสิวบ้างประปรายเคยเป็นสิวหนักๆมาแล้ว แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นหนักเท่าเมื่อก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ชอบเพลียหน้าตัวเองทุกคนคือเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสิวอุดตันขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็ชอบกดสิวเองค่ะ <laughs> บางคนอาจจะเลือกการไปกดสิวที่ร้านใช่ปะแต่ว่าตัวไม่มีเวลาบางทีก็เลยมีอุปกรณ์กดเองที่บ้านนะคะ แต่ว่าต้องรักษาความสะอาดแบบสุดๆไปเลยนะ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีด้วย แล้วก็หลังจากที่เรากดเสร็จเนี่ยเราก็ต้องบำรุงผิวให้มันดีๆนะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดรอยดำรอยแดงขึ้น หรือเกิดเป็นแผลเป็นหรืออักเสบกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะมีก็คือการเกิดฝ้าบนผิวหน้าของเรานั่นเอง เพราะว่าปกติเราเป็นคนไม่ค่อยมีฝ้าเลยทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ประเทศเปิดแล้วก็เที่ยวสะบัดแล้วก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วก็ตากแดด สรุปก็คือฝ้าแดดมันขึ้นทุกคนมันขึ้นตรงเนี้ยเห็นเป็นจางๆ ซึ่งเราก็แบบ Amazing คือไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต ซึ่งเราเชื่อว่ามันเป็นปัญหาสำหรับหลายๆ คนเลยนะ เพราะว่าบางคนอาจจะชอบเซลฟี่กลางแดด ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็คือชอบทำกิจกรรมกลางแดดสุดๆ แล้วก็ด้วยอาจจะอายุที่มันแบบเยอะขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมทุกคน หรือแม้กระทั่งการละเลยการทากันแดดต่างๆ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราเกิดฝ้าแดดได้นะคะ เราก็เลยต้องรีบหาสิ่งที่จะมาช่วยตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่เขาจะแบบว่าไปมากกว่านี้ แล้วเราจะบอกว่ารอยดำฝ้าแดดเป็นสิ่งที่หายยากมากแบบสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องรีบป้องกันไว้ก่อนนะคะทุกคน ขอยกตัวอย่างกิจกรรมที่ตัวเองชอบทำหนึ่งเลยก็คือชอบถ่ายรูปกลางแดดมาก มันฉ่ำเข้าใจไหมทุกคนเวลาแต่งหน้าแล้วถ่ายรูปกลางแดดอ่ะมันสวย เวลาถ่าย TikTok ก็มันสวย แล้วเราก็เอาหน้าไปจ่ออยู่ที่แดดตรงนั้นชั่วโมง2ชั่วโมงเพราะว่าต้องเต้น TikTok อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไปทะเลก็ไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นก็คือแดดฉ่ำสุดๆจากประเทศไทย จริงๆไม่ใช่แค่ประเทศไทยด้วยนะนี่ก็คือไปญี่ปุ่นมาสิงคโปร์มาก็คือแดดแบบ เข้าหน้าแบบสุดๆ ซึ่งเรานะคะก็ได้พบกับสิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่ก็คือ Nivea Luminous 630 Advanced Spot Serum นะคะทุกคน จริงๆ ตัวนี้เขามีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกัน มีสีทอง สีเขียว แล้วก็สีแดงนะคะ แต่ว่าสูตรที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับเราเนี่ย เราก็จะใช้สีทองเป็นหลักนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาปรับสูตรใหม่นะคะทุกคน ก็คือเน้นในเรื่องของฝ้าแดดจุดด่างดำแล้วก็เพิ่มไฮยาลูรอนเข้มข้น 2 เท่าจากสูตรเดิมด้วยนะคะ ตัวไปหาข้อมูลมานะคะ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของฝ้าแดดแล้วก็จุดด่างดำแบบไปถึงต้นตอเลย คือเขาจะลงลึกไปถึงชั้นผิวจริงๆนะคะ ซึ่งเขานะคะจะไปยับยั้งตัวเอนไซม์ไทโรซิเนตนี่ดูมีความรู้สุดๆ ตัวเนี้ยมันเป็นต้นตอของจุดด่างดำนั่นเอง เขาเนี่ยจะช่วยลดปัญหาของการเกิดซ้ำด้วยนะคะ เราก็เลยต้องรีบใช้ไว้ก่อนเลยก่อนที่มันจะขึ้นมาเยอะกว่านี้ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้ให้ดูนะจ๊ะ เซรั่มเขาจะมีความบางๆ เบาๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ ใช้ง่ายมากนะคะ มันซึมไวมากทุกคนไม่เหนียวเหนอะหนะเลย สามารถใช้ได้ทุกวัน คือเวลาที่เราทาครีมเราจะชอบทาแบบนี้นะคะไปตามแนวรูขุมขนแบบนี้ ตัวนี้เขาจะมีกลิ่นที่มีความแบบหอมอ่อนๆนะคะแล้วก็คือมันทำให้ผิวชุ่มชื้นมากๆตอนนี้ผิวก็ยังชุ่มชื้นอยู่หลังจากที่ทาเสร็จเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวแบบเงาๆแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่เหนียวหนาๆเลยทุกคนจะเห็นเลยว่าหน้าเรามันไม่เป็นเมือกเลยมันซึมเข้าผิวไปเลยพอใช้แล้วทุกคนเราจะรู้สึกได้เลยว่าพวกฝ้าแล้วก็จุดด่างดำมันจะมีความจางลงเรื่อยๆนะคะหลังจากที่เราใช้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะเราคิดว่าถ้าใช้ในระยะยาวเนี่ยมันก็น่าจะแบบเห็นผลได้ดีเลยซึ่งส่วนตัวเรานะคะเราใช้มา2สัปดาห์เราก็รู้สึกว่ามันเริ่มจางลงแล้วนะรอยจุดด่างดำต่างๆอะไรเงี้ยนี่ผิวหน้าตอนนี้ แล้วก็เขามีอีก2สูตรเดี๋ยวจะมาแนะนำอีก2สูตรตัวนี้ด้วยนะคะอันนี้จะมาแนะนำสำหรับวัย40บวกนะคะไม่รู้ว่าจะมีคนวัย40บวกดูเราอยู่หรือเปล่าแต่เราคิดว่ามีคนที่เป็นฝ้าแดดหนักๆเลยนะคะหรือว่ามีจุดด่างดำสะสมรวมถึงอยากที่จะลดริ้วรอยในตัวเดียวก็จะเป็นสูตร Anti Age and Spot Serum ก็คือเป็น 2 in 1 ไปเลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเขามาพร้อมไฮยาลูรอนแบบเข้มข้นช่วยทำให้ผิวมีความกระชับแล้วก็อ่อนเยาว์เขาจะช่วยไปเติมแบบริ้วรอยร่องลึกให้มันดูฟูที่สำคัญก็คือจะช่วยปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอด้วยนะคะหรือถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นวัยใสวัย20อะไรเงี้ยก็จะแนะนำเป็นสูตรนี้นะคะทุกคนเป็นสูตรสีเขียวนะคะอันนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสาวผิวมันแล้วก็เป็นสิวสูตรนี้นะคะชื่อว่าสูตร Post Acne Mark Serum ซึ่งตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับสาร Salicylic Acid ที่จะช่วยลดรอยดำจากสิวนั่นเองแล้วก็เขาจะช่วยคุมมันตลอดทั้งวันเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดพวกรอยดำฝังลึกแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนขึ้นด้วยสูตรนี้นะคะจะเป็น Triple Action เลยก็คือเหมาะสำหรับคนเป็นสิวใช้ในช่วงที่เรารักษาสิวได้เลยนะคะก็คือสิวหายไร้รอยสิวกันไปเลยจ้ะโอเคอย่างแรกที่จบไปนะคะก็คือปัญหาในเรื่องของฝ้าสิวจุดด่างดำใช่ไหมคะทุกคนบอกเลยว่า Nivea Luminous 630 เคลียร์ทุกจุดลึกถึงต้นตอของจริงจ้ะใครที่ไม่มีเวลาไปคลินิกนะคะตัวนี้ก็คือช่วยได้เลยเดี๋ยวจะมาแนะนำในเรื่องของการกดสิวนะคะทุกคนเราเป็นคนที่ชอบกดสิวเองเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะกดสิวเองที่บ้านนะคะแนะนำว่าให้ดูศึกษาวิธีการกดสิวเองไปก่อนเพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่ากดสิวเองแล้วกดผิดเนี่ยมันอาจจะทำให้หนักกว่าเดิมเช่นเป็นสิวอักเสบขึ้นมาหรือว่าเป็นรอยดำที่แบบเข้มมากๆไม่หายสักทีซึ่งเราผ่านมาหมดแล้วนะคะทุกคนเราผ่านมันมาหมดแล้วหนึ่งเลยก็คือเราต้องดูว่าสิวที่เรามีอยู่เนี่ยมันกดได้หรือเปล่าอย่างเช่นตอนนี้เราเป็นสิวไม่มีหัวซึ่งอันเนี้ยเป็นไปตามฮอร์โมนนะคะการเป็นสิวเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมันเป็นสิวหัวช้างหรือว่าสิวไม่มีหัวอย่างนี้ปุ๊บเราจะไปกดเนี่ยมันไม่ได้นะคะทุกคนมันไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีหัวให้กดเราเคยพยายามกดแล้วสรุปก็คือหนักกว่าเดิมนะคะแต่ทีนี้สิวที่มันกดได้เนี่ยก็จะเป็นสิวอุดตันหรือสิวที่มีหัวเราจะต้องมีเข็มที่เอาไว้เจาะนะคะเหมือนกดเข้าไปนิดนึงอะไรแล้วก็เป็นที่กดสิวกดลงไปซึ่งเราก็จะแนะนำว่าให้กดตอนที่ผิวหน้าเนี่ยไม่ใช่ว่าทาครีมแล้วก็ไปกดอะไรเงี้ยผิวหน้าเรามันจะลื่นมากทุกคนแล้วมันก็จะรุดรุดอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมแล้วมันก็จะทำให้อักเสบเพราะว่าเรากะน้ำหนักมันไม่ถูกและที่สำคัญก็คือทุกคนห้ามไปเค้นนะคะถ้ามันไม่มีหัวหรือมันไม่ออกจริงๆเนี่ยก็อย่าไปเค้นมันเพราะว่าบางทีมันเป็นรอยขึ้นมาเนี่ยก็คือรักษาไปอีกยาวเลยนะจ๊ะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบเป็นรอยสิวไปแล้วอะไรเงี้ย ใช้ตัวนี้จ้ะ Nivea Luminous 630 ช่วยได้นะคะ โดยรวมนะคะทุกคนครึ่งปีแรกของตู่เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างที่จะสงบกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก เพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะเจอครีมที่ถูกกับผิวหน้าของเราแล้วอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใช้ครีมที่เยอะเหมือนเมื่อก่อน ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ว่าเราจะใช้ครีมที่แบบ 2 in 1 2 in 1 ไปเลย ใช้อะไรที่มันน้อยๆ ไม่ต้องเยอะแต่มีคุณภาพ เพราะว่าบางทีเราทาครีมเยอะเกินไปมันหนักหน้าแล้วก็อาจจะอุดตันได้อีกนะคะ อันนี้แล้วแต่คนนะบางคนใช้ทาครีมเป็น10ตัวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เรารู้สึกว่าเราไปต่างประเทศแล้วเราหน้าแห้งมากเลย ก็เลยต้องเพิ่มความชุ่มชื้นใดๆเข้าไปนะคะ คือพอเรารู้ตัวแล้วว่าเนี่ยหน้าเราเริ่มมีปัญหาแล้วก็ต้องรีบแก้ไขนะคะเราก็ต้องรีบบำรุงมันปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไม่รู้อาจจะแก้ปัญหาไม่ทันก็เลยต้องรีบรักษานะคะทุกคนอย่างที่เรารู้กันว่าการเป็นสิวเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเป็นก็รักษาไปนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าเพิ่มนิดนึงเป็นการแต่งหน้าใน everyday look ของเราแล้วทุกคนจะงงมากว่าเราแต่งหน้าน้อยมากจริง <laughs> เดี๋ยวกลับมาค่ะแล้วเดี๋ยวมาอธิบายว่าแต่งยังไงกลับมาแล้วจ้าและนี่ก็จะเป็นเมคอัพที่เราแต่งในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเราแทบไม่ได้ลงรองพื้นเลย ค่อนข้างที่จะเปลือยหน้าแบบมากนะคะ อาจจะยังแบบเห็นรอยบ้างประปรายก็ช่างมันนะคะ เราก็จะลงแค่คอนซีลเลอร์เฉพาะจุดที่เราแบบอยากที่จะปกปิดจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังๆก็คือเน้นแต่งหน้าให้ผิวหายใจได้ เน้นบำรุงผิวไปนะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจแต่งหน้า แต่งให้พอแบบสดใสขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเติมปากเติมแก้มอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่เราค้นพบมาในครึ่งปีแรกก็คือเราชอบทำ dolly eye มากตรงนี้ เพราะว่ามันทำให้หน้าดูเด็กแล้วก็ปัดแก้มหน้าแก้มตรงนี้แล้วก็ทาแบบเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คิ้วเนี่ยฉันกันคิ้วออกเหลือนิดเดียว แล้วก็เขียนให้มันตรงๆ ให้มันดูเกาหลีนะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่างานตาของเรานั้นลงแค่อายแชโดว์จบนะคะ ก็คือไม่มีอายไลเนอร์ไม่มีมาสคาร่าอะไรเลย เพราะว่าไม่อยากแต่งเยอะ <laughs> อยากทำอะไรให้มันง่ายรวดเร็วแล้วก็สบายที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า Nivea Luminous 630 work จริง ไปลองกันนะคะทุกคนราคาก็คือ 799 บาท น่าใช้มากๆสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอลาไปก่อน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ได้ลองใช้ Nivea Luminous 630 ไปเนี่ยแล้วเป็นยังไงลองมาคอมเมนต์ review พูดคุยกันได้นะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย